รีวิวงานผิวแบบดารา ซึ่งผิวเขาก็จะมีความพุ่งๆ สว่างๆ ใช่ไหมคะ แล้วล่าสุดเนี่ยพิมประภาทำเรื่องอีกแล้วค่ะ คือพิมพ์ใช้ base ตัวเนี้ยซึ่งหน้าตามันมีความแปลกใช่ไหมคะพี่เองก็อยากจะรู้นะคะ ว่าถ้าเราใช้เนี่ยจะได้ผิวแบบพิมพ์ไหมตัวนี้นะคะเขาก็จะมี สอง สีค่ะ จะเป็นสี beige base กับสีฟ้าม่วงตัวนี้ แล้วหัวปั๊มเขาอะค่ะ จะมี สอง รูแบบนี้คือมันออกมาจาก สอง ฝั่ง ทุกคนดูนะชี้ทาที่มือนะคะ เห็นความแตกต่างชัดมากมาค่ะ ถึงเวลาที่จะลองบนหน้าให้ดูแล้วนะคะที่จะลองเป็นโทนสีฟ้าม่วงก่อนเลยนะคะ คือปาดไปแล้วอะมันมีความง่ายมากที่ไม่ได้ warm ที่ฝ่ามือเลยนะคะ คือมา warm ลงบนหน้าเลย เนื้อมีความเกลี่ยง่าย มีความเป็นน้ำนิดๆ ให้ความชุ่มชื้น แต่ได้ผิวที่ดูสว่างขึ้นมากๆ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่จะใช้เป็นโทนสีเบจค่ะ อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวเลยนะคะชี้ว่ามันไม่ได้มีความแตกต่างกันขนาดนั้น ใดๆ คือมันสบายผิวมาก แล้วก็ยังมีกันแดดด้วยนี่ชี้ลอง layer ทาซ้ำให้ดูนะคะ ส่วนตัวนี้ว่าไม่ต้องทาซ้ำค่ะ ทารอบเดียวก็สวยได้เลย ซึ่งลุคนี้เนี่ยชีไม่ลงรองพื้นนะคะ ตามด้วยคอนซีลเลอร์แล้วก็แป้งเลย base ผิวเกิดใหม่คือได้ผิวแบบพิมพ์จริงนะ